ค่ะทุกคนค่ะยินดีต้อนรับสู่รายการแหลกไรดีของเรานะคะ เข้าสู่ EP 2 แล้วค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ Victory Mall นะคะ ที่อนุสาวรีย์ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปทานอะไรกันในรายการของเราเดี๋ยวต้องไปดู ซึ่งบอกเลยว่ามันก็ไม่ใกล้ไม่ไกลจากอนุสาวรีย์หรอกทุกคนไม่งั้นเราไม่คงไม่มาอนุสาวรีย์เนาะโอเคค่ะเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านค่ะทุกคนค่ะ เอาละค่ะทุกคนค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรืออนุสาวรีย์แล้วนะคะทุกคนค่ะซึ่งต้องบอกก่อนนะคะว่าที่เนี่ยมันก็มีก๋วยเตี๋ยวเรืออนุสาวรีย์หลายๆที่แต่ว่าน็อตนะคะมาอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือที่ชื่อว่าร้านอนงค่ะซึ่งเขาบอกเลยว่าเสียงลือเสียงเล่าอ้างร้านเนี่ยอร่อยอร่อยจนแบบเหาะได้ซึ่งโดยส่วนตัวน็อตนะคะเป็นคนที่ไม่ค่อยได้มาทานก๋วยเตี๋ยวเรืออะไรแถวนี้ถึงแม้บ้านจะอยู่แถวนี้ก็ตามเพราะฉะนั้นเราต้องมาลองกันค่ะว่ามันจะอร่อยแค่ไหนเดี๋ยวมันเริ่มละ เอาล่ะค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่าค่ะว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะต้องบอกเลยว่าไม่เคยทานจริงๆและเป็นคนทานก๋วยเตี๋ยวทานแบบไม่ปรุงด้วยนะเพราะฉะนั้นฉันก็จะรู้รสชาติที่มันเป็นแบบไง signature อะว่ามันเป็นยังไงเพราะฉะนั้นฉันจะพูดได้ฉันกล้าพูดว่าฉันพูดได้ว่าร้านไหนโอเคไม่โอเค ซึ่งเดี๋ยวน็อตสั่งมาเป็นแบบเส้นเล็กฉันเป็นคนทานเส้นเล็ก แต่ว่าแต่ละเส้นมันก็รสชาติเหมือนกันนะ ฉันก็สามารถพูดได้ นี่มาซวบเข้าให้
เป็นไง
จากที่เคยทานมาร้านอื่นมันจะมีความแบบแสบแสบลิ้นขึ้นมาแต่ว่าอันนี้มันมีความนัวว่ะ โอเคนะอันนี้ฉันสั่งมาอีกอย่างหนึ่งคุณผู้ชมคือนี่ เนื้อตุ๋น มาดูกัน อย่างแรกให้ดูชิ้นก่อน ชิ้นไม่ได้เป็นแบบชิ้นเล็กไปหรือว่าใหญ่ไป นี่
พอดีค
กำลังพอดีค่ะบางคนบางร้านมันจะเห็นว่ามันเป็นชิ้นใหญ่แล้วมันติดฟันเว้ยยิ่งคนแบบ ซึ่งบางคนแบบว่า บางคนแบบใช้เหล็กดัดฟันแล้วเวลามันทานอ่ะมันติดฟันเว้ยแกจะเก็ตถ้าคนดัดฟันว่าฉันต้องการชิ้นประมาณนี้กำลังดี มาฉันจิ้ม จุ่ม
มึงก็ตั้งกล้อง
ฉ่ำ น้ำจิ้มดีมาก แล้วเนื้อคือเลิศมากเนื้อยุ่ยมากแกนี่ฉันให้ดูเนื้ออีกรอบนึง รสชาติเนื้อก็คือหวานสำหรับคนทานเนื้อแกจะรู้ว่าเลยรสชาติเนื้อนี่ ไม่ต้องจิ้มเลย ไม่ต้องจิ้มก็อร่อยในตัวมันแกเขาหมักเข้าเนื้อดีมาก แล้วยุ่ยก็คือแบบไม่เหนียวอันนี้ดี นอกจากก๋วยเตี๋ยวที่ดีแล้วอันนี้ก็คือครั้งหน้ามาต้องสั่งเลย ดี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 เลิศ ดีเลิศน้ำจิ้มก็คือดี น้ำจิ้มคือแบบแก get ภาพปะร้านน้ำจิ้มซีฟู้ดอะคือยูต้องเข้าใจนะคำว่าซีฟู้ดแล้วไปสั่งมาที่คือหวานมึงหวาน ไม่โอเค จุยซี่
เดี๋ยวยกถ้วยขึ้นมาแล้วจิ้ม
The best The best นี่ติดผักหน่อยนึง ว่าได้ แล้ว ทีมงานฉันคือไม่ทานเลยค่ะ ไม่ทานเนื้อ ฉันคนเดียวสบายใจ
ไม่มีใครกินด้วย
เนี่ย เฮ้ยแล้วจริงอันนี้ The best แก The best The best คือคนทานเนื้อเขาจะรู้กันเว้ย อร่อย อร่อยมาก อร่อยมาก อร่อย อร่อยมากเนื้ออร่อยมาก อร่อยแบบร้านก๋วยเตี๋ยวไปเลย คือคนอื่นก๋วยเตี๋ยวว่าไงไม่รู้นะแต่ฉันคือเนื้ออร่อยมาก
A few moments later.
นี่แช่เราแช่แคบหมูไว้สักพักแล้ว ก็ก๋วยเตี๋ยว นี่ แคบหมู ข้าวเต็มปากเต็มคำเท่านั้นค่ะ ทุกแกได้ยินปะ กรอบจริงไม่เป็นนัง แคบหมูก็ดี ว่าไปอ่ะ แกจะต้องเคยทานก๋วยเตี๋ยวที่ใส่แคบหมูแล้วแคบหมูแม่ง เหมือนหนังกะติกอะ เคยทานปะแคบหมูที่เป็นหนังกะติกไม่โอเคอันนี้ดีมากเห็นไหมอร่อยจริง เธอต้องลองนะเนื้อ เกี๊ยว The best นะ พูดมา
เยี่ยม
คือเกี๊ยวเนี่ยต้องบอกเลยนะว่าทีมงานชอบทานเกี๊ยวมากไปร้านไหนสั่งเกี๊ยวตลอดถ้านางบอกว่าเยี่ยมคือเยี่ยมไหนกับฉันลองเกี๊ยว ขออนุญาต พวกแกได้ยินใช่ไหม กรอบมาก คือการที่บอกว่าเกี๊ยวกรอบแปลว่าทำใหม่ทุกวันและทำใหม่ตลอดเพราะฉะนั้นมันเลิศ เดี๋ยวไม่เหม็นหืนเลยดีมากไม่อมน้ำมันด้วยอันนี้ดีจริง เฮ้ยร้านนี้เลิศรู้ทำไม
เกี๊ยวไม่ดิ้นรับรอง
สม แอบบอกนะความจริงร้านนี้ครีเอทีฟเป็นคนอยากมาแต่มาไม่ทันจ้ะฉันถ่ายเสร็จแล้วค่ะแล้วกูหนีเลยค่ะ
อืม เคยถืออดกินหนึ่ง
ก็คือฉันแบบทานแล้วหนีทานแล้วเชิด ไหนๆเข้าเรามาอร่อยขนาดเนี้ยต้องมีสาระกันหน่อยจริงไหมทีมงาน แกรู้ไหมว่าระหว่างก๋วยเตี๋ยวเรือกับก๋วยเตี๋ยวน้ำตกอะ ทุกตลอดแต่ก่อนเนี่ยต้องบอกเลยนะโดยส่วนตัวฉันนะฉันคิดว่ามันคือเหมือนกันมาตลอดแต่ความจริงแล้วมันแตกต่างกันจ้า แกรู้ไหมว่ามันแตกต่างกันยังไงอ่ะเข้าสคริปต์เข้าสคริปต์ <laughs> เข้าสคริปต์ต้องทำงาน คือก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะทุกคนขามันจะเป็นการที่เขาจะปรุงมาในชามเลยโดยการที่ใส่พริกใส่อะไรน้ำส้มอะไรลงมาแล้วเลือดก็จะปรุงอยู่ในหม้อเลยก็จะเป็นน้ำอย่างนั้นเป็นน้ำตกเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือ ที่เขาว่ากันคือการปรุงมาเลยแล้วก็ใส่มาแล้วเราก็มาทานได้เลยหรือว่าเราจะปรุงเพิ่มก็แล้วแต่รสชาติของเราหรือของแต่ละคนนะคะพอเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำตกเนี่ยสิ่งที่แตกต่างกันออกมาก็คือว่าเขาจะปรุงชามต่อชาม ชามต่อชามในที่นี้ก็หมายถึงว่า เลือดเนี่ยเขาก็จะใส่ในทัพพีแล้วก็ไปชงกับน้ำใสผสมกับน้ำใสแล้วก็ตีในทัพพีที่ทุกคนเคยเห็นซึ่งอันนั้นตอนแรกเราก็ไม่เข้าใจแต่ตอนนี้เข้าใจแล้วว่าอ๋ออันนั้นคือก๋วยเตี๋ยวน้ำตก เขาก็จะมาตีในช้อนแล้วก็ราดชามต่อชามแล้วรสชาติเราก็มาไปเอาของเราเอง อ่ะก๋วยเตี๋ยวเรือเขาปรุงมาให้แล้วก็น้ำซุปก็จะอยู่ในหม้อเลยเป็นน้ำซุปเลือดอยู่แล้วส่วนก๋วยเตี๋ยวน้ำตกปรุงชามต่อชามจำแค่นี้ง่ายๆเพราะฉะนั้นต่อไปเนี้ยถ้าเกิดเราไปเจอปรุงชามต่อชามคือก๋วยเตี๋ยวน้ำตกค่ะ ฉันเข้าสคริปต์แล้วเก่งมากเก่งมาก โอเคค่ะทุกคนค่ะขอให้คะแนนร้านนี้เลยนะไหนๆเราก็ทานจบกันแบบ ทานหมดเกลี้ยงอะแกไม่เหลือเศษไม่เหลือเศษซาก นี่ไม่เหลือเลย เพราะฉะนั้นฉันขอให้คะแนนเลย ร้านนี้นะฉันให้คะแนนเต็ม 10ฉันให้คะแนนเลย11อร่อยมากคืออร่อยทุกอย่างอันนี้คือแบบพูดตามหลักวิชาการคือแบบตามแบบคนรีวิวเลยนะว่า คือการทำอาหารต้องทำรสชาติกลางที่กำลังดีซึ่งร้านเนี้ยทำทุกอย่างออกมาได้ดีและทุกอย่างแบบสดใหม่มากๆอย่างแคบหมูเนี่ยมีความกรอบแล้วก็ไม่ได้เหม็นหืนต่อมาเกี๊ยวบางร้านคือหืนอมน้ำมันร้านนี้ก็ดีทอดได้ดีกลิ่นกำลังดีคือหอมอะอร่อย ต่อมาเนื้อตุ๋นแกเนื้อตุ๋นคือ แบบ เธอเธอนึกภาพนะฉันทานคนเดียวหมดจานอะคนเดียว เธอคิดภาพเอานะมันมีความนุ่มมันมีความนุ่มมีความแบบเปื่อยแล้วมีความแบบจุ้ยของมันแล้วที่แบบ ทานกับน้ำจิ้มที่ เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดจริงๆไม่ได้หวานเกินไป เก็ตภาพเปล่าต่อมาก็คือการหมักอะการหมักของเขาคือหมักเข้าเนื้อบางร้านหมักไม่เข้าเนื้อแล้วบางที มันก็ชืดหรือบางร้านก็หมักแบบเกินไปก็เป็นเค็มแต่อันนี้คือรสชาติแบบกำลังดีมากๆอันนี้ก็เลยให้คะแนนในส่วน part ของหวานค่ะทุกคนน็อตสั่งเป็นขนมถ้วยมาซึ่งในร้านเนี่ยมีไอศกรีมมีอะไรอีกนะคะแต่น็อตสั่งเป็นขนมถ้วยเพราะว่ามันเป็นของ basic ที่พวกร้านก๋วยเตี๋ยวต้องมีเราก็เลยสั่งมาซึ่งบอกเลยว่าร้านเนี้ยอย่างที่บอกคือ รสชาติเป็นกลางแล้วก็ไม่ได้แสบลิ้นไม่ได้แสบลิ้นเลยแล้วคราวเนี้ยเนื้อข้างในที่เป็นเนื้อสีเขียวก็กำลังดีคือหวานมันกำลังดีคือแบบ อร่อยคือทานได้เรื่อยๆเพราะฉะนั้นร้านนี้ให้11เต็ม10เลยค่ะ จริงไหมทีมงาน วันนี้ทีมงานไม่ยอมออกกล้องทีมงานบอกแค่นี้พอ เพราะฉะนั้นนะคะใครที่อยากจะตามเรามาได้ตามมาได้นะคะที่ร้านอนงก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะซึ่งร้านเนี้ยบอกเลยว่าทางเข้าเขาเนี่ยก็จะอยู่หลืบด้านในหน่อยมันจะอยู่เกาะดินแดงของอนุสาวรีย์ซึ่งร้านมันอยู่ตรงกลางเวลาเราทางเดินเข้าเนี่ยมันก็ต้องผ่านร้านอื่นมาก่อนอย่างงเหมือนน็อตไม่กล้าเข้านึกว่าร้านมันอยู่ริมน้ำใครที่จะมาเนี่ยก็สามารถขึ้น
เกาะดินแดง อยู่ริมน้ำริมน้ำ
BTS มาก็ได้นะคะ ลงสถานีนี่ อนุสาวรีย์แล้วก็เดินสกายวอล์กมาจนสุดฝั่งนี้มาเกาะดินแดงมาได้นั่งรถเมล์นั่งอะไรมาได้หมดเลยสัญจรมาร้านนี้ง่ายมากๆนะคะหรือเปิดใน Google Map พิมพ์ในอินเทอร์เน็ตก็เจอเลยแล้วเดินตามมาตาม map นะคะสำหรับ EP นี้นะคะเราต้องลาไปก่อนแต่ขอทิ้งไว้นิดนึงว่า อร่อยจริงๆอยากให้ตามมาทานนะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะแล้วเดี๋ยวเจอกัน EP หน้าว่าจะเป็นอะไรต้องรอติดตามด้วยลาไปก่อนสวัสดีจ้า ปลนะคะทุกคนค่ะร้านนะคะเปิดทุกวันยกเว้นวันอังคารกับวันพุธนะคะแล้วก็เปิดตั้งแต่ 10 โมงเป็นต้นไปนะคะถึง 1 ทุ่มใครที่จะมาอย่าลืมดูวันและเวลาให้ดีนะคะไม่งั้นจะมาผิดเหมือนน็อตและทีมงานรอบแรกนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกัน EP หน้าค่ะบ๊ายบาย